เรื่องที่มันไปสนิทกับรุ่นน้อง ทั้งที่ตัวมันเป็นเฮดวาร์ก มันมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาเกียรติของรุ่นพี่ แล้วสิ่งที่มันทำอ่ะ คืออะไร เอารุ่นน้อง ไปนอนกกอยู่ที่ห้อง แล้วแบบนี้ยังจะให้มั่นใจอีกเหรอ ว่ามันเหมือนเดิม แกอยากจะคุยอะไรแกก็ว่ามาเลยธิดา ไม่ต้องอ้อมค้อม
ฉันถามแกตรงๆแล้วกันนะ แกชอบไอ้เกียวใช่ไหมวะ
อืม ก็คงใช่
แต่แกรู้ใช่ไหม ว่าเกียวกำลังจะชอบน้องคนนั้นอะ หรือจริงๆอาจจะชอบไปแล้วก็ได้ แต่แกจะไปห่วงไม่ได้นะ แกมีโอกาสมากกว่าน้องเขาตั้งเท่าไหร่อะ แต่แกไม่พยายามใช้มันเองอะ ฉันรู้นะว่าแกไม่ชอบมะนาว ฉันก็แค่หวังว่าแกจะแยกแยะได้ ว่าไหนเรื่องสาขา ไหนเรื่องส่วนตัว
ฉันแยกแยะได้น่ะ แต่ไอ้เกียวมันจะแยกแยะได้หรือเปล่าเหอะ น้องมันทำผิด มันก็เห็นอยู่ มันจะลงโทษหรือเปล่าเหอะ
นี่แกกำลังดูถูกเพื่อนอยู่นะเว้ย แกพูดเหมือนไม่รู้จักเพื่อนตัวเองอย่างนั้นแหละ เกี๊ยวเป็นคนยังไง แกก็รู้ดีอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ ฉันรู้ ว่าก่อนหน้านี้ไอ้เกียวมันเป็นคนยังไง แต่ตอนนี้มันยังเหมือนเดิมอยู่จริงเหรอวะ ฉันเคยเตือนมันไปแล้ว เรื่องที่มันไปสนิทกับรุ่นน้อง ทั้งที่ตัวมันเป็นเฮดวาร์ก มันมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาเกียรติของรุ่นพี่ แล้วสิ่งที่มันทำอ่ะ คืออะไร เอารุ่นน้อง ไปนอนกกอยู่ที่ห้อง แล้วแบบนี้ยังจะให้มั่นใจอีกเหรอ ว่ามันเหมือนเดิม แกจะเชื่อใจมันก็เรื่องของแกธิดา แต่สำหรับฉันน่ะ มันจบแล้วว่ะ